สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง noey Irin กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม ZEPETO นะคะ วันนี้เราจะมาสอนหาเพชรฟรีกันค่ะ มีอยู่ 3 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือกดไปที่ quest เลยค่ะ นี่ค่ะ กดไปเลย มันก็จะมีภารกิจรายวันให้นะคะ ถ้าเราทำครบเราก็จะได้ค่ะ นี่ค่ะ กดรับรางวัลไปเลย ปึ๊บ นี่ค่ะทุกคน เราต้องทำเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าใครแบบทำไม่เป็นหรือไม่อยากทำนะคะ ก็กดตรงข้ามตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะมีโฆษณามาให้นะคะ เราก็ต้องดูให้จบค่ะ เมื่อเราดูโฆษณาจบนะคะ เราก็กดรับรางวัลได้เลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะครบนะคะทุกคน เมื่อเราทำ quest ที่มันให้มาสำเร็จหมดนะคะ แบบนี้เลย นี่เลย มันก็จะขึ้นมาสำเร็จให้นะ ให้ทุกคนนะคะ กดรับรางวัลได้เลยค่ะ นี่เราสามารถสุ่มการ์ดนำโชคได้ด้วยนะคะ มีโอกาสได้เพชรด้วยนะ นี่เลย นี่เราก็ต้องรอโฆษณาเหมือนเดิมค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ตะกี้เราไปสุ่มการ์ดมาแล้วนะ ทีนี้เราก็เหลือรับรางวัลก็คือรับเพชรนะ อันนี้เลย กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ดูโฆษณาเพื่อสุ่มการ์ดเหมือนเดิมนะคะทุกคน ไป นี่เลยค่ะทุกคน ถ้าเราสุ่มการ์ดนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรากดอันไหนก็ได้นะคะ 1 อันค่ะ กึ๊บ ได้เงิน 100 นะคะ เสียดายมากเลยไม่ได้เพชรค่ะ แต่โอกาสจะได้เพชรมันน้อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็กดโอเคนะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้เพชรมาเพิ่มแล้วนะคะ เป็น 6 เพชรนะคะ ตะกี้เรามี 5 เพชรนะ ทีนี้ก็กดไปที่คำว่า quest เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กดคำว่า lucky นะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะมีโฆษณาให้ดูนะคะ แล้วก็กดเลยค่ะ ตรงนี้นะ กดอันที่ 3 นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตอนแรกค่ะ อันนี้มันจะเป็นแบบไม่มีโฆษณานะ มันจะมีแบบไม่มีโฆษณากับแบบมีโฆษณานะคะ อันนี้ก็สุ่มอัตโนมัติเลย โอเค แล้วก็สุ่มอีก 1 ครั้งนะคะ ปึ๊บ
ไม่ได้
อ้าว ไม่ได้ค่ะ เสียดายจัง คราวหน้าลองใหม่นะ นี่ค่ะ มันก็จะมีหลายๆแบบเลยนะคะ กดตรงนี้ปึ๊บ แต่ว่าแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบที่ต้องดูโฆษณานะทุกคน เมื่อเราดูโฆษณาเสร็จนะคะ เราก็ต้องมาขูดๆค่ะ คือเอานิ้วลูบหน้าจอนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็คือไม่ได้นะคะ แล้วก็มาลูบตรงนี้ค่ะ มันก็จะได้เงินนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ให้กดด้านบนสุดเลยค่ะ ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอโหลดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็กดอันไหนก็ได้สักอันนึงค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเลือกอันที่2เลยนะคะ นี่ค่ะ กดเข้าไปค่ะ เราก็ต้องดาวน์โหลดนะคะ ถ้าสมมุติเราดาวน์โหลดแล้วปุ๊บ ถ้าเราเลเวล 50 เราก็จะได้เพชร1ค่ะ เพชร1ชิ้น เพชร1อันนะคะ ถ้าเราพูดผิดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันช่วงนี้เบลอๆหน่อย ต่อไปค่ะ ถ้าเราเลเวล 75 ก็ได้เพชร1อันค่ะ เลเวล 100 ได้เพชร2อันค่ะ แต่ถ้าเราเลเวล 200 แล้วปุ๊บ เราก็จะได้เพชรรวมทั้งหมด 10 อันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็ไปเล่นกันได้เลยนะคะทุกคน ก็มีแค่นี้แหละค่ะ วิธีที่เราจะได้เพชร ขอบคุณที่รับชมจนจบเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ